ค่ะ ยักษ์ใหญ่เจ็ดเก้าศูนย์นะคะ สวัสดีเพื่อนๆยูทูบนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราเอารถขึ้นแล้วนะคะ นี่นะคะ เราดูเจ้าตัวเล็ก เสียงดังมากเลยนะคะ เสียงเครื่องตัดหญ้าเขาปั่นอย่างแรงมากเลย ดังมากแบบดังน่ากลัว เลยนะคะ แกยังอุตส่าห์กล้าลงอยู่นะคะ ที่เดิมที่ตะกี้ที่ต้องปิดไปตะกี้ <laughs> จะเอาเราขึ้นแล้วแกยังไปต่อ จะบอกตรงนี้มันนิดเดียวเอง แกก็ไป แต่เสียงเครื่องตัดหญ้าแกดังมากฟังนะคะ เสียงเหมือนเฮลิคอปเตอร์ นะแกไปทางนู้นละเนี่ยนะตัด รอยแกตัดเนี่ยตัดนะคะ ตัดมาละ จนตรงนี้ เนี่ยค่ะ อันนี้เขาก็ ตั้งจานเรียบร้อยแล้วของพี่นงเขาให้พี่นงนะคะขับรถชื่อนง นะคะเขาจะไปลงจานไหนแต่ช่วงนี้ลงไม่ได้นะคะฝนตกอยู่ แล้วลุงแกก็นู่น ตัวเล็ก ตัวเล็กนี่คือแบบ อันตรายนะคะ เวลาเราปีนควนปีนเนินปีนอะไรอย่างเงี้ย มันจะพลิกง่ายต้องระวังเวลาขับเวลา ลงเนินขึ้นเนินเฮ้ยลงเนินเนี่ยนะคะ เราต้องเอียงๆลงตะแคงลงเอียงเราอย่าลงไปตรงๆ มันพลิกได้ง่ายรถคันเล็กอะตัวเล็กๆอะ เนี่ยนะคะ เครื่องเสียงเครื่องตัดหญ้าแกดังมากเลยอะ ฟังนะคะฟังฟังฟัง ดังมาก เครื่องแกหมุนดี หมุนดีมากเลยดังแข็งแรง ตัวนี้ก็ของเขานะคะสามสามหน้าค่ะ ตัวสามหน้าค่ะ คูโบต้าเหมือนกันของเขา ตัวเล็ก ตัวน้อย นะคะ นู่นนู่นที่จมที่จมตะกี้แกยังไม่เข็ดแกยังไป อ๋อเขาหมุนกลับกับหมุนกลับ โอเคเข็ดละเข็ดละ ฟังเสียงนะคะ เนี่ยแต่ก็ตัด ตรงนี้นะจะเป็น ต้นมะพร้าวสวนมะพร้าว ของแกเองนั่นแหละค่ะ เจ้าของรถเองเจ้าของสวนเจ้าของที่เองตัดเอง วันนี้ลูกน้องหยุดนะคะไปทำบุญกันวันนี้เดือนสิบเขาไปทำบุญกันนะคะ นะคะ โอเคค่ะเราปล่อยกันตัดไปนะคะฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะยายาเจ็ดเก้าศูนย์ ฝากเพจด้วยนะคะยายาใจดีแล้วพบกันคลิปหน้านะคะ พรุ่งนี้เจ้ายักษ์เราออกงานแล้วค่ะเราพบกันค่ะสวัสดีค่ะ